ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความสะอาดสามอย่างนี้ สามอย่างเป็นไฉน คือ กายโสเจยยะ ความสะอาดกายหนึ่ง วจีโสเจยยะ ความสะอาดวาจา หนึ่ง มโนโสเจยยะ ความสะอาดใจ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กายโสเจยยะเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ เว้นขาดจากการลักทรัพย์ เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า กายโสเจยยะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วจีโสเจยยะเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ เว้นขาดจากการพูดเท็จ เว้นขาดจากคำส่อเสียด เว้นขาดจากคำหยาบ เว้นขาดจากคำเพ้อเจ้อ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า วจีโสเจยยะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มโนโสเจยยะเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ไม่มากด้วยความอยากได้ มีจิตไม่พยาบาท เป็นสัมมาทิฏฐิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่า มโนโสเจยยะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความสะอาดสามอย่างนี้ แล